สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้แม่เคจิมาเดินเล่นที่ ECO Town ค่ะ เป็นร้านขายของมือสองที่ใหญ่มากๆในโตเกียวนะคะ วันนี้แม่เคจิก็จะพาทุกคนไปดูสินค้าแบรนด์เนมกันค่ะ มีกระเป๋าเยอะมากนะคะ เสื้อผ้าก็มีนาฬิกาก็มีค่ะ เริ่มต้นที่ราคาหลักร้อยบาทนะคะ ตามมาเลยค่ะ เรามาเริ่มตู้แรกเลยนะคะ เดินเข้ามาซ้ายมือก็จะเจอตู้นี้เลยค่ะทุกคน เป็นหลุยส์วิตตองทั้งตู้ และตู้นี้เหมือนจะเป็น Limited Edition นะคะ นี่แค่ตู้แรกก็แน่นตู้แล้วใช่ไหมคะ ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ วันนี้แม่เคจิก็จะถ่ายให้ดูแบบเป็นภาพรวม แล้วก็อันไหนที่น่าสนใจสภาพดีราคาดีๆ แม่เคจิก็จะซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ และใบไหนที่ราคาจับต้องได้ แล้วสภาพสวยกริบแม่เคจิก็จะถ่ายเยอะหน่อยนะคะ ตู้ข้างๆกันนี่ก็หลุยส์วิตตองค่ะ เป็นเป้นะคะ มีหลายใบเลย นี่ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ฝั่งนี้คือเยอะมาก เป็นหลุยทั้งแถบนะคะทุกคน ราคาก็ตามสภาพค่ะ แล้วก็ใบไหนใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆก็จะราคาสูงหน่อยนะคะ แต่ก็ถูกกว่าในช็อปแน่นอนค่ะ และที่สำคัญร้านนี้ขายของแท้ค่ะ ทุกใบเป็นของแท้นะคะ ใครมาซื้อที่นี่ก็มั่นใจได้เลยค่ะ เพราะว่าจะมีใบรับประกันทุกใบนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ค่อนข้างครบ แต่ถ้ารุ่นที่แบบนานๆหน่อยนะคะ 20-30 ปีที่เป็นสภาพใช้งาน ก็อาจจะมีแค่ใบรับประกันไม่มีอุปกรณ์ค่ะ คือเจ้าของเดิมนะคะ ที่เขาเอามาขายให้ที่ร้านเนี่ย ก็จะต้องมีใบรับประกันติดกระเป๋ามาด้วยนะคะ ถ้าไม่มีเขาก็จะตีให้ราคาแบบถูกมาก ก็เลยทำให้แม่เคจิเข้าใจว่าเราจะต้องเก็บใบรับประกันของกระเป๋า แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของน้องไว้ให้ดีๆค่ะ
でもやっぱり安いね。これメンズも使えるみたい。
ป๊าป๊าเขาก็มาถูกใจใบนี้นะคะ เป็นใบที่ใหม่แล้วก็สภาพดีสุดๆค่ะ เหมือนไม่เคยใช้เลยนะคะ ราคาก็หลักพันบาทค่ะ ใบไหนที่ราคาไม่สูงมากเราก็สามารถหยิบจับลองสะพายได้แบบนี้ละค่ะ มาดูกันต่อเลยค่ะ ไมเคิลคอใบนี้แม่เคจิชอบมากๆเลยนะคะ เป็นเป้ที่แบบไซส์กำลังพอดีแล้วก็คือสภาพใหม่มาก เห็นราคาแล้วก็ตกใจค่ะโค้ชใบนี้ก็สภาพดียังใหม่อยู่ค่ะ ราคาก็หลักพันบาทค่ะ ต่อมาก็เป็นกุชชี่นะคะ สภาพผ้าเขาคือดีมากค่ะทุกคนยังสวยอยู่เลยนะคะ แล้วก็ราคาแบบนี้นะคะ ลองสะพายได้ด้วยป๊าป๊ายังชอบเลยค่ะ แม่เคจิเห็นก็ยังถูกใจนะคะ ก็เลยถ่ายมาให้ดูเยอะหน่อย นี่ป๊าป๊าก็ลองสะพายให้ดูก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ และใบต่อมาก็คือโค้ชใบจิ๋วใบนี้นะคะ น่ารักมากแล้วก็สภาพใหม่มากๆ แล้วก็ราคาไม่ถึง 1,200 บาทค่ะทุกคน ราคากระเป๋าว่าน่ารักแล้ว แต่ว่ากระเป๋าน่ารักกว่าค่ะ แม่เคจิก็สองจิตสองใจถืออยู่นานนะคะ เดี๋ยวไปตัดสินใจอีกทีว่าจะกลับไปเอาหรือเปล่า ก็คือน่ารักมากๆค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายแบบหลายสไตล์ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็ทุกใบงานดีมากค่ะ สภาพใหม่กริบเลยนะคะแล้วก็ราคาดีๆค่ะ ราคาน่ารัก นี่โค้ชทั้งหมดเลยนะคะ แต่เขาก็จะวางปนๆกันนะคะ แล้วก็มาเลือกดูทีละใบ ใบนี้ก็สวยค่ะ สภาพดีมากๆ แม่เคจิไม่แน่ใจว่าคลิปที่แล้วลงไปแล้วหรือเปล่านะคะ แต่วันนี้เจออีกนะคะ ก็ยังติดใจใบนี้อีกค่ะ ใบต่อมาก็จะเป็นรุ่นยอดฮิตค่ะ แม่เคจิก็เคยใช้มาหลายปีแล้วนะคะ นี่น่ารักมาก ใบนี้ก็ยังใหม่ค่ะทุกคน แม่เคจิถ่ายมาให้ดูนี่คือใหม่ทุกใบเลยนะคะ ใบนี้ก็เป๊ะปังมาก สีดำ แล้วก็ขอบมุมสายนะคะ สวยมาก นี่ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลย นี่ดูมุมเขานะคะ มุมไม่ถลอกเลยค่ะ ก็คือใบนี้สวยจริงอะไรจริงนะคะ แม่เคจิไม่ได้ป้ายยานะ จากการสัมผัสและการดูใกล้ๆเนี่ย แม่เคจิพูดตามความรู้สึกเลยค่ะ ใบต่อมานะคะ ใบนี้ยังอยู่ค่ะ เป็นกุชชี่นะคะ จริงๆ แม่เคจิชอบใบนี้มากนะคะ ชอบตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว วันนี้เห็นน้องยังอยู่ก็เลยวิ่งมาจับเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ขอบมุมก็ยังสวย มีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อย ข้างในสะอาดมากค่ะ แล้วก็อะไหล่นะคะ ซิปก็จะประมาณนี้ค่ะ ใบต่อมาก็จะเป็น Prada ค่ะ ใบนี้ใบใหญ่ใส่ของได้จุกๆเลยนะคะ สภาพดีมากยังใหม่อยู่เลย แล้วก็อะไหล่ยังวิ้งอยู่เลยค่ะ สายไม่มีตำหนิเลยนะคะ แล้วก็มาเจอตู้หลุยส์วิตตองอีกแล้วนะคะ หลุยส์วิตตองร้านนี้เขามีแน่นมากค่ะ มีแบบเต็มตู้แบบนี้ทั้งหมดนะคะ ไม่ต่ำกว่า 8 ตู้ค่ะ เลือกกันได้เลยนะคะ ใช้เวลาแบบครึ่งวันก็ยังไม่พอค่ะ อันนี้ตู้ Hermes นะคะ Hermes ก็จะมีประมาณ 3 ตู้ครึ่งค่ะ แล้วก็ราคาน่าจะถูกใจนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตู้ Chanel ค่ะ Chanel ก็มี 3 ตู้นะคะ ก็แน่นๆตู้แบบนี้เลยค่ะ เมื่อเทียบกับแถวบ้านแม่เคจิแล้วก็คือร้านนี้เยอะมากค่ะ แถวบ้านแม่เคจิตู้หนึ่งชั้นหนึ่งวางได้แค่ 2-3 ใบนะคะ แต่ว่าร้านนี้ค่ะ วางแบบไม่มีพื้นที่ว่างเลยนะคะ ติดกันเป็นพืชแบบนี้เลยค่ะ ส่วนราคาแม่เคจิก็ไม่แน่ใจว่าในช็อปเนี่ยราคาไปถึงไหนแล้วนะคะ แต่ว่าราคาในร้านก็ยังประมาณนี้อยู่ค่ะ มาดูกระเป๋าโค้ชกันต่อค่ะ ใบนี้ก็น่ารักนะคะ ซึ่งจุดนี้นะคะก็จะเป็นคนละเชลฟ์กับที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ค่ะ ของเขามีเยอะจริงอยากให้ทุกคนมานะคะ แม่เคจิไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่ว่าแม่เคจิชอบร้านนี้มากๆค่ะ เราสามารถหยิบจับได้นะคะ แล้วก็ดูรายละเอียดของกระเป๋าที่เราอยากได้ได้แบบสะใจเลยค่ะทุกคน นี่ใบนี้ Kate Spade นะคะ น่ารักมาก เหมาะกับการถือหน้าร้อนนะคะ ไปทะเลอะไรแบบนี้ นี่ราคาไม่ถึง 6,000 บาทนะคะ ส่วนใบนี้ก็ Kate Spade ค่ะ มี 2 ใบเหมือนกันนะคะ ราคาเท่ากันด้วย สภาพก็ใหม่เหมือนกันค่ะ ต่อมาเป็น Longchamp นะคะ Longchamp ใบนี้ก็ไม่ถึง 1,000 บาทค่ะทุกคน ราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะซื้อไปใช้เองหรือว่าซื้อไปขายต่อก็คุ้มค่ะ มีหลากหลายสีหลายไซส์ให้เราเลือกด้วยนะคะ
フランスかも。
แล้วก็กลับมาที่กุชชี่อีกรอบหนึ่งนะคะ มันมีเยอะมากค่ะ แม่เคจิก็เลยแบบต้องพยายามทยอยดู ค่อยๆดูทีละใบละใบนะคะ แล้วก็มาเจอใบนี้ค่ะ ใบนี้สวยสภาพดีราคาหลักพันนะคะ ถือแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ crossbody ก็ได้ค่ะ น่าจะเหมาะกับคุณผู้ชายนะคะ และใบนี้ก็จะเหมาะกับผู้หญิงอย่างเรานะคะ มาครั้งที่แล้วยังไม่เคยเจอใบนี้ค่ะ ครั้งนี้ก็มาเจอคือสวยมาก แต่แม่เคจิคิดว่าครั้งหน้ามาก็คงไม่เจอแล้วนะคะ เพราะว่าน้องสภาพดีสุดๆ นี่นะคะ ขอบมุมเป็นแบบนี้เลย อันนี้แม่เคจิใช้กล้อง 4K เลยนะคะ ซูมให้เห็นกันชัดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าลองสะพายดูนะคะ นี่สะพายไหล่ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ยังดูไม่ออกใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่เคจิสะพายให้ดูค่ะ ความยาวก็จะประมาณนี้นะคะ สวยเลยค่ะ แม่เคจิก็ขอแอบสะพายก่อนนะคะ เพราะว่ามาครั้งหน้าก็คงไม่เจอน้องแล้วค่ะ นี่นะคะ สภาพข้างในของน้องสะอาดมาก มีทั้งหมด 3 ช่องนะคะ แล้วก็ขาวสะอาดแบบนี้ไม่มีคราบอะไรเลยทุกช่องค่ะ และที่ร้านก็มีเสื้อผ้าแบรนด์เนมขายนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าสภาพดีมากๆค่ะ อย่างกุชชี่ตัวนี้ก็หมื่นต้นๆนะคะ คริสเตียนดิออร์หมื่นต้นๆเช่นกันค่ะ เป็นผ้าบางๆหน่อยนะคะ เหมาะกับการใส่ในฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ตัวนี้บาเลนเซียกาไม่ถึงหมื่นนะคะ แล้วก็เฟนดิค่ะ หมื่นต้นๆ นี่เห็นเฟนดิแล้วก็เดี๋ยวไปดูกระเป๋าเฟนดินิดนึงนะคะ แม่เคจิเห็นนี่ใบนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ไม่ค่อยเห็นในช็อปนะคะ มาเห็นที่ร้านนี้ก็สวยสะดุดตาค่ะ นี่สีทองก็มีนะคะ ไม่รู้ว่าเป็น Limited Edition หรือเปล่า แม่เคจิก็ไม่ค่อยทราบถึงข้อมูลของเฟนดิสักเท่าไหร่นะคะ แต่สวยมากเลย ต่อมาเรามาดูนาฬิกากันบ้างค่ะ นาฬิกากุชชี่นะคะ เริ่มต้นที่หลักพันค่ะทุกคน มีกล่องมีใบรับประกันให้พร้อมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้ซูมให้เห็นแบบชัดๆเลยนะคะ ทุกคนว่าสวยขนาดไหน ดูไปดูมาก็อยากจะได้บ้างนะคะ แต่ว่าน้องยังไม่ตะโกนเรียกชื่อแม่เคจิค่ะ เดี๋ยวเราดูกันไปก่อนนะคะ ส่วนเรือนนี้นะคะ ราคาหลักพันค่ะ นาฬิกาของหลุยส์วิตตองก็มีนะคะ ในราคา 11,450 บาทค่ะ ก็ราคาน่ารักนะคะ จำพวกนาฬิกาเนี่ยจะขายออกไปค่อนข้างเร็วค่ะ แม่เคจิมาทีไรก็มีรุ่นใหม่ๆมาขายตลอดเลยนะคะ และวันนี้ก็เจอนาฬิกาของคาเทียด้วยนะคะ มีทั้งหมด 2 เรือนค่ะ มีกล่องครบอุปกรณ์ครบเลยนะคะ ราคาเท่ากันแต่คนละรุ่นค่ะ รับประกัน 1 ปีด้วยนะคะ
一緒じゃないね。違う。ベゼルがサイズ。
และรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือกระเป๋าเดินทางค่ะ ไม่ใช่ของแบรนด์เนมนะคะ แต่ว่าเป็นของใหม่นะคะ ราคานี้เลย น่าจะเกิดจากที่ร้านเขาปิดกิจการนะคะ แล้วก็เอาของที่เหลือเนี่ยมาขายที่ร้านมือสองค่ะ ก็เลยเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ มีหลายใบมากๆ ถ้าใครมาเที่ยวแล้วก็กระเป๋าเดินทางไม่พอลองแวะเข้าไปดูที่ร้านขายของมือสองได้นะคะ อาจจะเจอของใหม่สภาพดีล้อลื่นปลื้ดแบบนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่เคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาติดตามรับชม ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกกำลังใจที่มอบให้แม่เคจิด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่แม่เคจิก็ขอฝากกดติดตามช่อง Keiji Home ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ